สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิว DX Taiga Tri Blade ชัวร์ก่อนจะไปดูรีวิวไทกะ Tri Blade กันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe ให้พี่รีวิวแมนเขาด้วยนะครับ และถ้าจากการรีวิวของเล่นอุลตร้าแมนคลิปนี้ ก็จะมาเจอกับผมอย่างแน่นอน อดใจรอกันแป๊บเดียวเท่านั้น และใครอยากได้ไทกะ Tri Blade หาซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คิสแอนด์คาร์ดอท คอม ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท หรือหาซื้อได้ที่ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลย ชัวร์ ครับนี่นะครับคือดาบนะครับมันเป็นร่างสุดยอดของไทกะหรือยังวะ <laughs> เอาเป็นว่ามันเป็นร่างพัฒนาแล้วกันนะครับก็จะเห็นชัดนะว่าเป็นร่างแห่งไฟเลยทีเดียวเชียวแต่จริงๆมันเหมือนเป็นการรวมพลังของอุลตร้าแมนทั้งสามตัวคือไทกะฟูมะไททัสเลยนะครับผมวันนี้ถ้ามีจุดใดพี่แมนพูดไม่ชัดไปต้องขออภัยนะเป็นแผลในปาก <laughs> โอ้โหเจ็บมากเลยโอ้ยอ้าวมาดูแพ็กเกจกันนะครับผมนี่นะฮะด้านหน้าก็จะเป็นร่างนี้นะฮะไทกะไทรสโตเรียมนะครับผมอ่านี่นะฮะถืออาวุธนี่อย่างเท่เลยนะแล้วก็อันนี้เป็นตัวของเล่นนะครับซึ่งไอของเล่นเนี่ยรู้สึกมันจะไซส์เท่ากับในหนังเลยมั้งหมายถึงร่างมนุษย์นะที่เขาใช้อะนะฮะแต่ว่าไอร่างอุลตร้าแมนไม่ใช่นะเป็นไซส์อันใหญ่ๆเป็นดาบจริงจังนะครับผมก็จะมีบอกวิธีเล่นคร่าวๆไว้อันนี้ชื่อของเล่นนะครับปึ๊บด้านข้างนี้นี่ก็เป็นท่าเท่ๆนะฮะว้ามีชื่อเป็นภาษาอังกฤษด้วยอุลตร้าแมนไทกะไทรสโตเรียมนะครับถ้าอ่านภาษาอังกฤษมันก็จะเป็นสเตเรียมอย่างนี้เลยเนาะไทรสโตเรียมแต่ถ้าอ่านออกสำเนียงญี่ปุ่นหน่อยก็จะเป็นไทรสโตเรียมนี่ฟับ อ่ะด้านหลังครับวิธีการเล่นนั่นเองนะฮะอย่างที่เคยบอกไว้ในของเล่นอุลตร้าแมนเนอะส่วนใหญ่เขาจะไม่มีคู่มือมาแต่เขาจะบอกวิธีเล่นหลังกล่องนี่เลยครบครันเลยนะครับผมเล่นแบบที่หนึ่งแปลงร่างแบบที่สองใช้ท่าต่างๆแบบที่สามนะฮะท่าไม่ตายมีสองแบบด้วยแบบที่สี่ก็คือกด trigger ก็จะมีเสียงสองแบบแล้วก็อันนี้นะฮะเขาบอกว่าห้ามเอามาตีกันนะเอามาแกว่งฟาดฟันกันไม่เอาอันตรายใช้ถ่าน สาม เอ สองก้อนครับสวิตช์อยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมด้านหลังมันบอกเกือบหมดเลยนะครับต่อมามาดูด้านนี้ก็เป็นมุมของการใช้อาวุธเท่ๆอีกมุมหนึ่งนะครับผมด้านบนล่ะนี่นะครับ มาแกะกันเลยครับ นี่นะครับออกจากกล่องก็จะมีแค่ดาบแหละไม่มีอะไรเสริมเพิ่มเติมนะครับมาดูรายละเอียดก่อนที่เราจะไปดูลูกเล่นกันดีกว่านะครับนี่ครับปลายดาบอ๋อ เป็นไฟตรงนี้เป็นเป็นยางนะอ่าก็เขาไว้ป้องกันเวลาเด็กเล่นมั้งไปฟาดฟันกันมันจะเจ็บแต่มันก็ยังเจ็บอยู่ดี <laughs> อย่าไปฟาดฟันกันนะครับสมมุติที่ต่างก็เล่นกันเบาๆนะอย่าไปทุบตีกันของพังด้วยนะครับแล้วก็เจ็บตัวด้วยเป็นความรุนแรงด้วยไม่ไม่ควรเนาะอ่าอันนี้เป็นเปลวเพลิงเปลวไฟนะฮะฟ้าฟ้าโดยสีเทาธีมดาบเป็นเทาแดงนะครับปึ๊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 บอันนี้เป็นปุ่มกดนะฮะแล้วก็อันนี้เป็น trigger หรือไกของของเล่นนะนะฮะด้านหลังนะฮะนี่ใส่ถ่านตรงนี้ สาม เอ สองก้อนครับผมสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้ โอ เอ็กซ์ นะฮะด้านหลังไม่ได้มี detail อะไรมากนะฮะอ่านี่สัญลักษณ์ตรงนี้นี่เห็นไหมมันเป็นสัญลักษณ์ของไทกะไททัสแล้วก็ฟูมะนี่น่าจะฟูมะเนอะไทกะน่าจะอันนี้นะครับอ่าสัญลักษณ์สามอันเรียงอยู่อย่างนี้เลยนะครับตรงนี้หมุนได้ เป็นดาบแล้วก็มีหมุนได้อยู่ตรงกลางเนี่ยเหมือนอะไรไหมเหมือนเนี่ยไอออฟอันเนี้ยนี่นะครับดาบของออฟนี่ให้ดูเทียบความสูงนะครับก็ดาบของอุลตร้าแมนออฟจะสูงกว่านิดนึงนะฮะประมาณสองเซนราวๆนั้นได้ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมลองเอาอาวุธอื่นมาเทียบสิถ้าเป็นของเรนเจอร์อ่ะอันนี้เป็นดาบของโอ้ยอันนี้ยาวกว่าเยอะเลยเพราะว่าโอ้ฟินิกซ์เขาค่อนข้างกินระยะนะยืดออกมาในตรงหัวเนี่ยนะฮะก็เลยดูแบบดูสูงกว่ากันเยอะเลยนะครับผมมาต่อมามาลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับเปิดสวิตช์ตรงนี้ ลำโพงอยู่ตรงนี้นะอ่ามาให้ดูด้านหน้าอีกทีสิมันมีแสงริมมีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลยครับมาหลังจากเปิดเครื่องแล้วมาดูลูกเล่นกันครับถ้าเราหมุนตรงนี้โดยไม่ทำอะไรเลยจะมีอะไรไหม ไม่มีอะไร กดตรงนี้อ่ะ มีสองเสียงวนลูป กดแล้วปัด ไม่ <laughs> มีอะไรเกิดขึ้นนะครับไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยนะต่อมาลูกเล่นแปลงร่างกดตรงนี้ปึ๊บ ทีเดียวเท่านั้นนะฮะ และอย่ากดอันนี้นะถ้าเรากดอันนี้จะเป็นการ cancel ทำให้ดู cancel ยังไงจึ๊ก หยุดเลยครับผมมาจริงจังแล้วปึ๊บ ปัดอันนี้ฮะปั่นมันหนึ่งสองสาม อันนี้คือการ standby เตรียมแปลงร่างแสงสีขาวครับ กด trigger หรือไกตรงนี้ อ๋อแสงไฟแฟนตาซีมากสวยงามมากนะครับผมหลังจากแปลงร่างแล้วลองกด trigger จะมีอะไรต่างไหมหนึ่งสอง อ่าเสียงเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือแสงไฟตรงนี้ให้ดูใกล้ๆอ่ะหนึ่งสอง การกระพริบก็ต่างกันนะ เห็นไหมกระพริบสองทีกับกระพริบทีหนึ่งนะครับตามเสียงนั่นแหละอ่ะต่อมาใช้ท่าไม้ตายของไทกะ Blast Attack นะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมกดตรงนี้หนึ่งที และปั่นตรงนี้หรือปัด standby แล้วครับแต่ตรงนี้จะเป็นสีแดงคราวที่แล้วตอนแปลงร่างเป็นสีขาวเนาะ เช่นเคยครับกด trigger หรือไก <laughs> ตามสไตล์ของของเล่นอุลตร้าแมนไทกะเนาะไม่มีพูดชื่อท่านะครับต้องจำเอาเองในหนังหรือว่าอ่านจากหลังกล่องเอานะต่อมาท่าที่สองกดตรงนี้สองทีติดกัน เสียง standby ตรงนี้ก็ต่างกับของไทกะนะต่อมาปัดหรือปั่นตรงนี้ แสงเปลี่ยนฮะเป็นสีเหลืองเนาะ ดูในมือถือมันออกเหลืองแต่ว่าดูอันนี้มันออกเหลืองอมเขียวสีเดียวกับเซโรวันเลยนะ อ่ะกด trigger หรือไก ชื่อท่านี่ไททัสอะไรสักอย่าง hammer นะ <laughs> ไม่มั่นใจยังไงอ่านอ่านตรงคำบรรยายดีกว่านะครับต่อมาท่าที่สามเหมือนเดิมกดตรงนี้สามทีติดกันนะ และ บัตรตรงนี้ สีฟ้าหรือสีน้ำเงินครับ แล้วมันฟ้าหรือมันน้ำเงินครับ มันน่าจะน้ำเงินมากกว่านะครับ <laughs> เอากด trigger หรือไก หมดอุลตร้าแมนสามตัวแล้วยังไงต่อครับพี่ดูแมนครับอ่ากดสี่ทีได้ลองดูซิเกิดอะไรขึ้นหนึ่งสองสาม นี่คือการกดสี่ทีนะ ฮะมีการเปลี่ยนแปลง สามสีนะฮะ แดงเหลืองน้ำเงินแดงเหลืองน้ำเงินเวียนไป กด trigger หรือไกจึก จบแล้วแล้วถ้ากดห้าทีเกิดอะไรขึ้นมาครับมาลองดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็น่าจะสุดที่สี่อ่ะน่าจะเป็นแสงแบบเมื่อกี้ นี่ไงชัดเลยนะครับ จุดเด่นของของเล่นชิ้นนี้นะคือเปลวไฟเนี่ยแหละมันทำได้ สวยจริงๆนะฮะ มีการกระพริบของแสงของอะไรซึ่งแบบ สวยงามสวยงามนะฮะต่อมานะครับท่าสุดท้ายกดค้างลองดูครับหนึ่ง สอง กดให้มันเป็นเสียงเนี้ยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิม แสงมันต่างไปนะ มันจะมีสี่แสง ไม่ใช่สี่ด้วย แสงมันจะ เวียนทุกแสงอะนะครับ ก่อนหน้านี้มันจะมีแค่สามแสงถูกไหม แดง เหลือง แล้วก็น้ำเงิน แต่นี้เวียนทุกแสงเลย ไปยันแสงใสหรือแสงสีขาวเลยนะครับ อ่ะ กดตัวนี้ นี่น่าจะเป็นท่าไม้ตายสุดยอดสุดยอดเลยนะครับผม ของเล่นแสงสวยๆอย่างเงี้ยต้องลองในที่มืด เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง อ้าวไฟดับ อันดับแรกกดธรรมดาก่อน ไหนลองใช้ท่าไม้ตายของไทกะ กดตรงก้นเขาหนึ่งที ปัดแล้วนะ จบไป ต่อมาของไททัส อืม สว่างมาก อืม ดู ดูประกายเขาเดี๋ยว โอ้ ส่องสว่างกระจ่างใสมากๆเลยครับผม โอ้ หาของไม่เจอนี่ส่องหาของได้ นี่ อ้าว หวัดดีคุณครูกะ ไม่ใช่ อ้าว ต่อมาฟูมะ พาม โอ้ย อันนี้ก็สว่าง อืม อุ้ย แต่นี่สว่างสวย โอ้ ชอบแสงนี้มากเลย สว่างเหมือนกัน อ้าว มากด อ่ะ ถ้าไม่ตาย อันนี้รวมสามตัว ดูเปลวไฟเขาสิ อืมนะ ไฟหลากสี อ่า นี่แค่สามสียังไม่หลากสีนะฮะ นี่แค่สามสี อ่ะ กด น้องๆ หนูๆ จะแสบตาไหมเนี่ยดูคลิปนี้ <laughs> อ่ะ ถ้าไม่ตายสุดยอดกดค้าง อันนี้หลากสีของจริง อ่า มาครบทุกสีเลย อย่าปิดไฟดูนะคลิปนี้เดี๋ยวแสบตานะครับ บอกตอนนี้ทันไหมเนี่ย ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว DX Taiga Tri Blade นะครับผม ก็ลูกเล่น เออมันค่อนข้างง่ายอะ่ะ แต่ว่าก็สวยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างอลังการไอ้เปลวไฟตรงเนี้ยดูมาว่ามันเป็นจุดขายของของเล่นชิ้นนี้เลยนะครับ เป็นของเล่นที่พึ่งพาลูกเล่นจบในชิ้นเดียว ไม่ต้องมีอุปกรณ์แปลงร่างเพิ่มหรือแหวนอะไรเพิ่มนะครับ พูดถึงอุปกรณ์แปลงร่างหรือแหวนนี่เดี๋ยวจะมีเซตนี้มารีวิวให้ดูด้วยนะครับผม เป็นอุปกรณ์เสริม accessory และที่บอกไว้ตอนหัวก็เดี๋ยวจะมีตัวนี้มาเหมือนกันนะครับสำหรับในส่วนของร่างนี้นะฮะ และของพวกนี้สามารถหาซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คิสแอนด์ขาย ดอท คอม เดี๋ยวพี่แมนจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้กดซื้อตรงลิงก์นั้นได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีของอื่นๆนะฮะ ไม่ได้มีแค่ชิ้นนี้ของเล่นอุลตร้าแมนเยอะแยะไปหมด และของเล่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับอุลตร้าแมนก็มีนะครับผม และสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนแล้ว ใครถูกใจอย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้พี่แมนกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ